อให้กินน้ำแน่นะจ้า
เออ
อิหยังเขาเอิ้นนัวนัว
พวกสตา
ตีนไก่
นัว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 
สิฝากใช้ตาคอยซะฟองดงบัดนึง อืมแต่บ่ล่ะ
มาแล้วจ้าตึตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งจ้ะ
แกงปะ
เอาจารย์มา
เรื่องใส่ปานนั้นบ่
ก็เยอะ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 
ค่ะ
สวัสดีจ้ามื้อนี้มากินตำตีนไก่นะจ้าเด้อตำซั่วตีนไก่ ขออย่าใส่มือมื้อนี้มีผัก
นี่ แคบหมูบ่
มีโหระพา อย่างนี้สะระแหน่
สะระแหน่สตอ
แล้วก็สตอ แล้วก็มี
กับแคบหมู
แนวกินกับแคบหมู มาจาก บ่เว้าหลายใหญ่ห้าง
เสียน้ำกันเด้อ
มากินนำกันนะจ้า มาไหม ขออย่าใส่มือนะจ้า กินตีนไก่มันต้องใส่มือล่ะ
เนี่ยโอ้หัวขวัญแม่เนาะ
พอดีบ่
อืมมันก็หัก หอมสะระแหน่เนาะ
อืมหอมสะระแหน่
ตำละล่า
อืม
เดี๋ยวมือว่าแม่ป้าตำมาลาแซ่บบ่แอม
แซ่บ นี่เมาล่ะ
โอ้ยกูไม่เพี้ยนละ กำลังสิตักนี่ เดี๋ยว เอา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 ได้ เอาตาตรงนี้ก็ขึ้นมาก่อนนะ
วิถียูทูบเบอร์สายกินครับ
เดี๋ยวมันแม่
เบิ่งแต่หุ่นก็รู้
อืม
ยังไม่เดี๋ยวยังมาผมกินมาเอา
มามาพี่น้องนัวๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอาแต่ละคนก็แก่ไปก็ มันมีไม่ได้จะปลูกคุ้มเก้าหันไปเอาแล้ว
ตำตีนไก่ครับวันนี้ตำตีนไก่ ใส่ขนมจีน
สตอ
ปากมันน่ากินอ่ะ
ลูกหนัง อะไรลูกหนัง เนี่ยไปไหนมา
กินแซ่บรักคนบ้านอยู่
พอดีแกงไงข้าว
ได้การ กินกับสะระแหน่เข้ากัน
อย่าไม่แห้งเลย ปวดปวดปวด ตัวไม่อยู่ด้วย เออ คือ ผลิตระบบเสียงบอกว่าไม่อยู่เป็นทีได้เลย เพื่อ ฟังง่าย
ไปเรียนแล้วเนาะห้าบอกเลย
เว้าคักเว้าแหน่บ่ได้ย้านลุงเรือง จนว่าลุงสิบ่ถูกทาง
เนี่ย
เบื่อคน
มาถือข้างได้ถือกันนะ
อืม
เราแบบ
ถือเลย
ถือกันนะมันหัวต้องต้องปืนไม่ลูกเนาะ
มันบ่ถูกทาง ทางหน้าไปทางหลังทางหลังไปทางหน้า
ทางแม่นเถอะ
ตีนไก่พอดีกิน
อืมมาเปิดกันไปเนาะ
อืมเปื่อยกินไปบ่แซ่บ บ่ได้เห็น
เออเร็วเลย
สาวเส้น
บ่แม่นเร็ว
เอาซอดับ เอาซอดับ
เดี๋ยวแค่คนเขามาไปละ
เดี๋ยวมาเบิ่ง อืม
ว่าก็ให้เอาแบบคือมันไม่เอาเลย
ดับเลย
แค่
เอาไปยังบ่ ที่พักหาจอ
เขาก็เลยมาส่งเขานะเพิ่นเที่ยง
เกี่ยวน้ำผู้ใดบ้าง
ไม่หรอก
เอาเป็นยังบ่ดี
กินไม่แล้ว ขออนุญาตได้จ้าเด้อให้กินน้ำได้ได้จ้า
รสส
เออ
อิหยังเขาเอิ้นนัว
พวกสตา
ตีนไก่
นัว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 
สิฝากใช้ตาคอยซะฟงดงบัดนึง อืม
แต่บ่ล่ะ
มาแล้วจ้ะตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งจ้ะ
เดี๋ยวมาขอกัน
เปล่ามานั่งค่ะ มานั่ง ดูเส้นเดี๋ยวสามต้นดอก
ไม่ไม่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะมือปัด
เป็นตัวแสดง
เป็นตัวค่ะคะแนน
หาลังเทือบ่
มีดละมีดนักเรียนแล้วเนาะ
โอ้โห
มา
นี่หรือบางกอก เจอตีนเต็มๆเลยจ้ะ
ตาดีๆแล้วแถวเฮียโก้ลูกค้าแล้วโก้ ทำหัวไล่แล้ว
อืม เว้ยมาสั่งว่ากูบ่มีแก้วตรงไหนเอ๊ะกูก็มีแก้วบัดนี้จ้ะ น่ะ กินก็เส้นกับกู
เพื่ออยู่
ก็สตอนี่กินแห้งถูกไหมสตอดานบ้างเหรอธรรมดา
ตัวผักใต้แท้แล้ว
อุ้ย
มาสตอเขามันจะไปกินปานนี้ไหม
จากมันสีดานมันสีดำละ
ต้องมาผูกไว้
มันได้เป็นลูกที่สอนเลย
อืม ของเจเจวาเลยล่ะ อ้วน อืม ฟังดังเลยก็เสียบนะ อร่อยจังกู
นี่พวกนี้เกิดหัวเนี่ยคือว่าเขาของใหม่นี่
แม่น มันมีลูกสองคน
สองคนอยู่ในสามเหรอ
เอาแล้วมาของที่บ้านเฮาบอก
อืม อืม
เงิน
อืม
เปิดหัวเนี่ยนี่
อืม
เดี๋ยวจะเข้าเจ้ายิงยงเนี่ยไปใส่
อืมแกงกีฬา
เขาก็ไม่อยากเปิดหัวเนี่ย
อืมคู่ศูนย์ อืม คู่ศูนย์
ผู้ศูนย์นั่นคือจังเขาอีขั้นเขาอีอาเพียงนั่นล่ะจะว่าเขาได้เป็นผอจะว่าเขาได้เป็นใจอะไรนั่น
ไม่เท่าไหร่
มันอยู่บ้านเฮานี่เด้ทำที่นี่
อืม
อันนี้มันสุกี้ที่เจมอน อืม นี่แม่นี่แม่ น้าจองขากูแม่ยัง
ในวันมา
อ๋อขอโทษ ขอโทษด้วยจ้ะ
บ่ตัดออกนะเอาลงความนะ จังหวะนี้นะ
ของแท้นะ อิหยัง อยากกินน้ำกันมั้ยล่ะแม่ เอ้ยเนาะ ภาษาสำนี อืม แซ่บอีหลีว่ะ อืม
อืมโอเค
ก็อยากคุยเรื่องบักกอกกูนะใส่นะ แซ่บเฮียงเนาะอืม ปีซี่อ่ะ
เวทีละคุณละคน
อ๋อก็แล้วก็มา เออ